สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจครับวันอาทิตย์ครับวันที่อาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ้าวโชคๆมันๆครับลำๆรวยๆการสุขุสุขคนเด้อ อ่ะวันนี้วันอาทิตย์ก็ ยังเป็นวันหยุดอยู่ นอนหลับฝันดีตื่นให้มีให้มั่ง ให้มั่งให้มีให้โชคดีมีชัย ย่างออกไปก็ขอให้ได้เงินได้ทอง กดไลค์กดติดตามกันครับแม่ย่าพารวยเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามกัน อ่ามาเบิ่งกันครับวันนี้ แม่ย่าพารวย
แปดเจ็ด
ครับฮานอยเฉพาะกิจครับวันอาทิตย์
สิบสาม
อาทิตย์ที่เจ็ดครับ
ห้าสาม
เมื่อวานนี้เลขกับเขาเด้อ
ข้าวอืม
ไว้บ่เบิ่งเสียดายเสียดายเลยครับ
อืม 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 มันคือ มันคือปิดบ่อยู่อ่ะ
มาแล้วครับเลขสอง
ใช่
สองวิ่งครับ โตเต็มเลย มีเก่ากับหานะครับเนี่ย เลขวิ่งครับเอาจากเกณฑ์สามเหลี่ยมนี่ครับ
เก้าหกเก้าสาม อืม อืม เก้าเจ็ด อืม อืม
นะครับ ได้มาแล้วครับนี่ ทั้งเบิดห้าโตครับมีเก้าสามเก้าหก เก้าเจ็ดครับสามสี่ ห้าสามครับตัวสุดท้ายห้าสามเด้อ ฟังฮานอยเฉพาะกิจต้องกดไลค์กดติดตามกัน วันอาทิตย์นี้ หายโชคดีมีชัยครับมันมาลำดับรวยเป็นผู้ทุกคนครับแม่ย่าพารวยสวัสดีครับ